เธอ
ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่
เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา
ประยุกต์สู่โคกหนองนา
มีให้กันได้ไหม
แปลงนายสนองอยู่สุ่ม หมู่สอง ตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุง
เรา
จังหวัดกำแพงเพชร
ผ่านอะไรมากมาย
ได้สมัครเข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ทุกทุกสิ่งที่รัก ล้วนให้ความสำคั
ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
ญ
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันคืนที่เราเรียนรู้กัน
มีความสนใจที่จะพัฒนาพื้นที่ให้มีความมั่นคงทางอาหาร
ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้าย
สามารถให้อาหารที่พอเพียง ความปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการ
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิ
ทั้งในทางกายภาพ และทางเศรษฐกิจที่ตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจ
ตที่ เรียกว่าโวโวโวหัวใจ
เพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
แค่เราสานต่อแต่ไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไป
และแบ่งปันสู่ชุมชน ได้มีกิจกรรมเอามื้อสามัคคี โคกหนองนาโมเดลได้แก่
ต่อไป อย่างที่ใจ
กิจกรรมที่หนึ่ง
ต้องการ
กิจกรรมการปลูกผักสวนครัว กิจกรรมที่สอง กิจกรรมการห่มดิน กิจกรรมที่สาม กิจกรรมทำปุ๋ยหมักแห้งคุณภาพสูง กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมทำแซนด์วิชปลา
เธอ
กิจกรรมที่หก
อาจจะลืมสังเก
กิจกรรมการทำน้ำยาอเนกประสงค์
ต มีอารมณ์พิเศษ เกิดกับเธอและฉั
ปัจจัยสำคัญที่นำสู่ความสำเร็จ
น เกิน
ความสำเร็จที่เกิดขึ้น
กว่าจะเป็นเพื่อนกันเพราะคำตอบเหล่านั้น
เกิดการบูรณาการกับภาคีเครือข่ายในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน
ฉันรู้มันด้วยใจ
ทำให้สามารถพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน
มีคนดีๆนับร้อยพัน
สามารถเกิดการพึ่งตนเองของคนในชุมชน
แต่อย่างเธอกับฉัน จะไปหาที่ไหน
องค์ความรู้ที่เป็นบทเรียน
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่าน
สภาพดินน้ำลมแดดต้องศึกษาก่อนออกแบบ
สิ่งที่มีชีวิตที่
ปรับพื้นที่ให้น้ำอยู่กับที่ดินอยู่กับที่คนอยู่กับธรรมชาติ
เรียกว่าโอ้ หัวใจ
การทำโคกควรอยู่เหนือน้ำ ทำหนองด้านล่าง รับน้ำฝนและน้ำไหล
สิ่งที่เรียกว่า